จ๊ะเอ๋ ว่าไงครับผมกินข้าวอิ่มแล้ว สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ <laughs> ดูเดี๋ยวก็พากันแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วแต่งตัวละ วันนี้นุกก็ไป โรงเรียนนะคะ วันแรก ทุกอย่างก็ราบรื่นดีนะคะ ก็โรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนไม่เยอะหรอกค่ะ นุกไปแต่เช้าวันนี้น้องหมาสองตัวที่อยู่ข้างทางนะคะ ไปรอนุกแต่เช้าเลยค่ะ อยู่ข้างทาง นุกก็ได้เอาอาหารให้นะคะ ให้เขาได้กินแต่เช้าเลย เขามีความหวังที่นุกเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เขาคงไม่ได้กินอะไรจากใครทั้งสิ้นนะว่าเขาก็ได้กินกับนุกเนี่ยค่ะ ทุกวันก็ไม่ได้ถือว่าเขาอดนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์วันหยุดนุกก็ไปทุกวันเลย ตอนกลับก็ยังรอนุกอีกนะคะ นุกก็ได้เอาอาหารเม็ดให้ก็ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาอาหารไว้ให้นะคะสำหรับเด็กจรนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ถุงทองสามสีก็เฝ้าบ้านนะคะ ก็ เดี๋ยวนี้กินอาหารแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัว พอเลิกโรงเรียนวันนี้ก็4 โมงนุกก็ไปที่ทุ่งนานะคะ ไป เอาอาหารไปให้เด็กๆที่ทุ่งนา ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็น ปกติเหมือนเดิมนะคะ น้องๆก็กินได้กินนะคะ ก็ถือว่าเรา ได้ทำอะไรที่มัน เอื้อเฟื้อต่อสัตว์ผู้ยากไร้นะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ